มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต๊อดปิติสามีของนุ่นวรนุชนะคะ โพสต์เศร้าค่ะ แฟนคลับเป็นห่วง ทำเอาแฟนคลับหลายคนเป็นห่วงนะคะ หลังต๊อดปิติภิรมย์ภักดี ทายาทสิงห์สามีของนางเอกดัง นุ่นวรนุชนะคะ ได้โพสต์ข้อความตัดพ้อมีนัยยะ ลงใน Facebook ส่วนตัวอาทิเช่น คุณเชื่อไหม คนที่ยิ้มง่ายที่สุด ตลกที่สุด เฮฮาปัญญาอ่อนที่สุด คือคนที่แอบร้องไห้คนเดียวบ่อยที่สุด เราเติมให้คุณทั้งๆที่เราเองก็ขาดอยู่เหมือนกัน ไม่ชอบไม่เป็นไร แต่อย่าใส่ร้ายให้คนอื่นคิดแบบคุณ เป็นต้นค่ะ โดยภาพหลังจากที่โพสต์ไปนั้นนะคะ แฟนคลับเป็นห่วงแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจ อาทิเช่นบอกว่าสู้ๆครับเพีย อันนี้เรื่องจริงที่สุด เพราะว่าคือตัวเองที่สุดสู้ๆนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะพี่ แอบร้องเพราะไม่อยากให้ใครเห็นความอ่อนแอ แต่คนเข้มแข็งก็เป็นคนคนหนึ่งที่ระบายบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ร้องแล้วก็หายสู้ต่อไปเป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ